ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสน ลำเพลิน Official ครับผมมาแล้วมาแล้ว มาแล้วรอบดึกดึกรอบ หัวดึกดึกรอบหัวจะสว่างครับพี่น้องตีสามกว่าๆที่เซเว่นอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์สาขาหนึ่งหนึ่งสี่สองหนึ่งนะครับผมอยู่ปั๊มปตทออกจากงานมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรกลับรถครับพี่น้องนี่ฮะนะครับผมกล้องกล้องชนกันครับผมนี่ฮะช่องช่อง
สวัสดีค่ะช่องใหญ่ช่องประจำช่องหลักช่องใหญ่
สวัสดีครับ ช่อง ช่องใหญ่ช่องประจำนะช่องประจำครับผมไม่ใช่ช่องใหญ่ครับผม
ช่องพ่อสนช่องพ่อสนไง ช่องบ่าวสนลำเพลิน Official
ช่องใหญ่มันในรถตู้ครับ โอ้ยเนาะ
มืออื่นก็มือนี้งานเขากับซียู
นี่เลยพี่น้อง
ร้อยเอ็ดฝากคนท้องก็เลย้
โอ ยดูดิ
เสียพ่อสนไปส่งบ้าน
เมนูวันนี้ค่ะ
มามาหา
โอ้ยผู้ใดบนนี้มากิน
มากิน
มาในเทกากหมูลง
เอาผสมหนัก
ไหล
เอาเอา
เจ้าตัวต้องชิมก่อน
เอาเลยชิมไหม
เอาเลยพ่อนี่
ไม่ซื้อข้าวเหนียวมานี่ข้าวเหนียวในนั้นน่ะนะข้าวเหนียวในเซเว่นน่ะ
นั่นเลยค่ะเดินมาแล้ว
นี่ไง ไม่ มันเป็นข้าวเหนียวไก่ทอด
เหรอฮะอร่อยเรียก
เลยค่ะ
ใช่
ฮะ
แซ่บเด้
อืมแซ่บเออ
เงินแม่ติ่งไก่แม่ติ่ง
มาพ่อ
ปลาสวงบะ
อร่อยเว้ย
หนูต้องซิมก่อน
ร้านนี้แสดงผู้สาวต้องตำ
นะ
ร้านนี้ผู้สาวตำ
บอกพ่อเนี่ย
ใช่ค่ะร้านนี้ผู้สาวตำ
ใช่ป่ะตัวสวยป่ะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
แสดงว่าเราไปซื้อแล้ว
ไม่ได้ซื้อเดินผ่านมองดูเฉยๆ <laughs> อร่อยจริง
จริงไหมค่ะ
นี่
เดี๋ยวนี้
เอาดิเอาดิเอาดิ
เข้ามาผมปฏิเสธไม่ได้ที่จะ
ไม่ โอ้ย
แม่มากิน
ต้มตำมะ
ส้มตำก่อน
แม่
ฮุง
ไปอาบน้ำ
มากินแต่มาพุง
กินส้มตำก่อนค่อยไปแปรงฟันทีเดียว
ไปอาบน้ำ
มันไม่เห็นห้องอาบน้ำ
ว่าเพิ่นว่าอ่อนว่าสั่นเห็นห้องอาบน้ำ
อยู่บ้านแกงรู้กว่าอีก
นี่ครับ
ที่ดีค่ะของลำสาขา
วันนี้เป็นวันทางผ่านนางจะเข้าบ้านอย่างเงี้ยน้องนางจะทำธุระเนี่ย
พ่อสนมากินข้าว
เดียวแซ่บ
เราไปกินเป็นหมูลูกแม่เดี๋ยวเดี๋ยวถือ
แม่
หนูกินผู้เดียวนี่
ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวถือให้บอสโทรศัพท์เครื่องเลย
วาวานี่นี่
หลานผู้สาวได้หนิค่ะ
บูใส่ปลาร้ามานั่นไหม
พ่อกับลูกกินข้าวกันพ่อจะมาคุง
นี่เด้อนี่เด้อปลาร้า
อ่ะพ่อ
พอสวนยังยกโป้เลยบอกว่าแซ่บ
เจ็บเพราะว่า
ผู้สาวตำ
เปลี่ยนแอดมินค่ะ
ไปมาหา
เปลี่ยนแอดมินได้ไหมเมียนางกินจับคือผมมากินน้ำมุกก่อน
อร่อย
นี่แม่นั่งนี่นะนั่งเห็นเพิ่นจะเห็น
ว่านางนี่
นั่งข้างบนนี่
เพิ่นสิอันถือว่า
นี่เอาไก่ไปอ๋อ
น้องเลยค่ะ
วันนี้เป็นตำบักหุ่งนะพี่น้อง
ไอ้มาทำไม
เมื่อคืนเป็นเราไข่จำมะแดงที่
ยำมดแดงใส่
ซี่เลยวะ ไอ้ที่วัฒนานครใส่ใส่มะนาว แซ่บหลาย
โอ้ยหมูแดงแม่ไปเบิ่งไข่มดแดงให้อีหลาสองคนกันนะ
เราได้ไปหาให้นางดิ
ไม่อยู่ที่บ้านหนูตลาดมี
เจ
เขาเปิดตั้งแต่สามโมงน่าจะมีไข่มดแดง
เออ นางอยากกินอยู่ทอดใส่ไข่นั่นนะแต่ว่าหลังเวทีมันกินไม่ได้เท่านั้นแหละ ฮะ เออ
ได้เลย เดี๋ยวก้อยไปให้น้ำเลย
ไข่มดแดงมันก็เป็นไข่บ่ค่ะ
เออ
แซ่บ
ฮะ
กินไข่มดแดงมาได้บ่ค่ะ
ใครจ้ะ
ล้างเวทีค่ะ
เขาไม่กิน
ได้
อ๋อไม่เป็นไข่ที่กันนะ
ไม่ไม่ใช่มดแดงถ้ากินมันเราไปแหย่รังมดแดงมันแตกมันก็จะแตกกันมันจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน
ได้
เรากินได้เราทำมาจากบ้านก็ได้
แต่เขาจะไปกินที่ใส่
ไม่เป็นไรเราทำมากินน่ะเราไอ้นั้นมาก้อยมาไม่เป็นไร
อ๋อ
เออก้อยหรือว่าจะแกงมาก็ได้แกงใส่ผักหวานเลยอร่อยเลย
แม่นี่ค่ะกับแม่แกง
นะ
สดน้ำพอ
อืมครับพี่น้อง
แซ่บเด้
ตัวอีนางกินตำบักซุงเนี่ยสวงบ่
เปลี่ยนบรรยากาศ
สวง
เปลี่ยนอาหารมันบรรยากาศเปลี่ยนอาหาร
อืม อืม
ถ้ามันมีขายถือสมุนจะให้ซื้อสมุน
ขนาดที่สิแซ่บแฮง
บ้า
งานกิโล
ฮะ
ผมมาจากงานกิโลโลนึง
ฮะ
ผมมาจากงานกิโลนึง
กิโลเดียว ก็ออกมานี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็กลับรถมานี่ไง
เขายังกล่องได้เด้อหน่อย
ว้าว พี่น้อง วันนี้นางเขาเปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนอาหารกินมาม่ามาทุกวันครับพี่น้อง
ค่ะ
รู้ไหมร้านเนี้ยมาหา ส้มตำอร่อยเพราะอะไร
สาวต
ผู้สาวตำ แซ่บอีหลีผู้สาวตำแม่พี่น้องดูนี่เด้อนี่นี่นี่ปลาร้าเป็นตัวตัวนี่พี่น้อง
ำสาวตำ
ดูเราส่งดูดิ
นี่บ่ล่ะพ่อ
นี่ปลาร้าเป็นตัวตัวพี่น้องดูเด้อ
ปลาแดงบ่ล่ะพ่อ
อีหลีแม่กินไปแล้วตอนหนึ่งแซ่บค่ะ
อ่า แซ่บ
อืม
สุดยอดเลยครับ
เอากันข้าวมันก็ข้าวเหนียว
ถือว่าเป็นเมนูพื้นบ้านเมนู ไทยอีสานเรา
แซ่บ
ปลาไม่เค็ม
คือส้มตำ
อย่างที่ไหนจำที่ไหน อยู่ที่ วัดที่ไอ้วัฒนานครอ่ะปลาร้าอร่อยบ้านนั้นอ่ะ นี่คนกินปลาร้า รู้เลย ถ้าตัวขาวจ้วงเงี้ย ตำใส่อร่อย เพราะว่าที่บ้านกินปลาร้าอยู่แล้ว วันนี้เราเดินทางอีกร้อยแปดสิบร้อยแปดถึงสองร้อยกิโลนะครับวันนี้ ตีไปเลย สองสาวอาบน้ำเหรอ
กำลังอยู่ในรถ
อืมเดี๋ยวก็ออกมา เพราะนางต้องมาซื้อของ
เดี๋ยวมื้อจะไปเฮ็ดธุระธุระค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ร้านธรรมดานะ
อะไร
น้ำมนต์หลวงปู่
ฮะ
น้ำมนต์หลวงปู่
น้ำอะไรวะ
น้ำมนต์หลวงปู่
อืม
มีผู้ที่เป็นภาษี
อยู่วัดนี่บอก
บ้าน
มันจะกลับบ้านมาสิ อืม
น้ำมนต์ เออ หลวงปู่นั่นเหรอ เหรอ
เกจิอาจารย์ดังที่สามชาติ
อ๋อ
หลวงปู่เฮง
แบบ
เข้าลงค่ะ
ฮะ
ทางนี้น่ะจะมีจะมีแต่คน คนหลังหนูก็ไม่รู้เรื่อง
พูดอะไร อิหยัง
เราภาษาคนละภาษากับทางเฮา
แม่นบอก
อืม
อืมแต่ว่าหนูสงสัย
ที่นี่เขาจะพูดอันนี้มันในเมืองเด้ สุรินทร์ยังไม่พูดเท่าไหร่แต่ออกไปมันจะเริ่มออกเป็นตัวกับ เขมร
ไม่หนูฟังพระเทศน์วันนี้ก็ออกไปทางภาษาถิ่นเพิ่นแม่นบ่ แม่น
ฮะ
หนูได้ยินพระเทศน์วันนี้ไง หนูก็ไปยืนฟังว่าเอ้า พระแสดงว่าเพิ่นเทศน์ไปสำเนียงทางเพิ่น แต่ว่าต่างกันกับทางบ้านเฮาปะนี่บ้านเฮาเว้าเนอๆปะนี่ จังไดล่ะ
บ้านเจ้ามันติดกับ
แหล่
สีเกตไม่เหรอ
อืม
มันเป็นเป็นเขตบ่
ไม่มันเขตชนถ้าอย่างว่าบุรีรัมย์เนี่ยถ้าเยื้องไปทางปะทงปะทายอย่างเงี้ย
อืม
เขตปะทงมันก็จะออกพูดเนินๆไปทางโคราช โคราชมันเองไงอีนางอีนางอีนางไอ้นายอีนาย
หนูสิบ่อยู่หัวได้บอกค่ะ ถ้าผู้ใดมาบอกหนูสิหนูหัวเลย
เอาอีหลีดิ เอามันจะเขาจะพูดนี้อีนางอีนาง
แม่นอีหลี
เออ
คือไทยโคราชเนี่ย
ไอ้นายไอ้นายจะพูดแบบนี้ดิ
นาง
เคยมีแฟนเป็นคนโคราชเด้แล้วเจ้านายก็เป็นคนโคราชเด้
นาง แม่เขาเพิ่นสิเว้าจังซี่เนาะ
แมนอยู่นี่
บัดนี้ชัยภูมินี่บัดชัยภูมิสิฉันนี่บัดนี้
ฉัน
แม่น บอกแม่นี่ไปศึกษามาสุจังหวัดเบย <laughs> กรุงเทพ
ไอ้ถ้าเป็นคนสุคนสุพรรณก็
กรุงเทพเขาก็พูดไทย
ถ้าเป็นคนสุพรรณก็พ่อก็หมาแม่ก็หมาหมากันหมดหมาเลยนะ
หมา
แม่ก็หมาพ่อก็หมา
ม้าม้า
โอเค
เนี่ยมากันหมดบ้านเลย
คลิปหน่อย
ค่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วค่ะเดี๋ยวเบิ่งน้ำมาคุ้นกันลุกไปหากับบักฮุงทุกวัดค่ะ
ดู
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบายเนี่ย
เจ้าต้องหัดพูดเก่งนะแม่แมม
พี่มามากิน
ๆแม่
เอาเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณแอดมินนะคะ
กินจนสิเบิดแล้วแม่ม้าแม่
เนี่ย
เอาเลย เอาเลย
เอาเขาว่ามีห้องที่อาบน้ำเหรอ
มีห้องเดียวเหรอ
โอ้นางแป้งวิ่งตุ๊ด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 เลย ครับ
อิ่มเอาบักม่วงมากินแน่แม่ง่วง
กินด้วย
อันนี้หนูตามไปอีกต่อค่ะ ง่วง แม่เราเพิ่งเผ็ดตำบักหุ่งแล้ว
อืม
อืม กินไปกินมาเพิ่งเผ็ดแล้วค่ะ
นะครับ เนี่ย บู๊ยมะม่วงนี้กินมากไม่ดีนะเนี่ยถ้าดองเองน่ากิน ถ้าดองตลาดเอามาใส่
สีเขากันบูดป่ะคะ
ฟอเรส
อืม
ดินเขาเรียกดินอะไรอะ ดินประสิว
อืม เออเขาดองเองมันธรรมศาสตร์เนาะบ้านเขา
ใช่
ดองกับน้ำเกลือสิ เรียนมันแซ่บแหละ
กินมากไม่ได้ขี้แตก ครับคลิปนี้เท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับกับช่องบ่าวสนลำเพลิน Official ฝากคลิปฝากช่องในเด้อบ่าวสนลำเพลิน Official แล้วก็น้องฮักแพง Official ด้วยนะครับสวัสดีสวีดา